สวัสดีครับผม วันนี้ณัฐ โซล่าเซลล์มาทำการติดตั้งโซล่าปั๊ม หนึ่งแรงสามแผงสองระบบที่บ้าน น้อยกุดค่าตำบล ตำบลเสมาอำเภอ
สูงเนิน
สูงเนินนะครับ ตัวนี้เป็น
นครราชสีมา
โซล่าปั๊มน้ำเต็มระบบครับ ลูกค้าต้องการติดตั้งปั๊มน้ำและใช้ไฟในชุดเดียวกัน มีแบตเตอรี่ ติดตั้งหลอดไฟให้ครบชุด นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะครับ ตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้อยู่ นะครับ ไฟชาร์จ แบตเตอรี่มีไฟอยู่ สิบสามจุดหก โวลต์นะครับ สับลงเป็นปั๊มน้ำ นี่นะครับ สับลงปั๊มน้ำ
ใจเย็น
ปั๊มหนึ่งแรงรุ่น หกจุดห้า คิว นะครับ ท่อนิ้วครึ่งนะครับ ออกเต็มท่อดี นะครับ ลงท่อไปห้าเส้น นี่นะครับ ตอนนี้ยังคงใช้ไฟได้นะครับ จากแบตเตอรี่ที่เราชาร์จไว้ นะครับ สามารถปั๊มน้ำ และใช้ไฟได้นะครับ พร้อมกันเลย นะครับสำหรับใช้หลอดไฟทีวีชาร์จมือถือพัดลมนะครับ ใช้สว่าน นะครับ สามารถใช้งานได้ นะครับ นะครับ อันนี้ใช้เป็นแผงโมโนสามร้อยแปดสิบวัตต์สามแผง นะครับ พร้อมโครงตั้งเบ็ดเสร็จเรียบร้อย สนใจสอบถาม ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด สาม ครับ